ธัมเมกขสถุป โอเค เป็น ฮะ
ไม่ไอ้ที่ความคิดว่าไอ้นี่เป็นแท่งนั่งใช่ไหมคะพระแท่งนั่ง
แท่ง โอ้มันที่
อืม
ไอ้พระพุทธรูปพุทธรูป
รู้เหรออยู่ข้างอะไรอยู่ข้างในอ่ะ รู้ป่ะ
อ่า
ค่านะค่าอะไร
<laughs>
มาไปนู่นเลย อาจารย์เอาไง
นี่จะ
แสดงว่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่เป็นที่กล่องไอ้พระแปดองค์
อืม
มรรคแปด
อืม
แล้วก็เขากลัวเราจะไม่ได้เสียตังค์เขาเลยอุ้มไปไว้ในพิพิธภัณฑ์เราจะตามไปดู
เออ
อ่าแล้วก็ด้านในก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน
แล้วรู้เปล่าใครใครรักษา
เออเออ
เออต้องถามต่อย
เออเอาเอาเอา
เองไปหาใครมาก็คนนั้นแหละเฝ้า
แล้วก็ลวดลายที่นี้ก็จะเป็นของสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนะลวดลาย สร้างตั้งแต่นั่นแหละยุคสองร้อยสามสิบห้าสองร้อยนั่นแหละ ต้องทำสังคายนาแล้ว อ๋อก็มันก็ยังสมบูรณ์อ่ะยังแต่ก็เสริมใหม่ ไปพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
ครับพิพิธภัณฑ์ครับ ครับ
เออ พิพิธภัณฑ์
อาจารย์ครับ โอ้แล้วท่านพระโกณฑัญญะนี่อายุมากกว่าพระพุทธเจ้าเยอะนะ
เอ่อตอนนั้นท่านอายุสามสิบห้าปีตอนที่ทำนายลักษณะนะ
สามสิบห้าอย่างนั้น
อืมมัน
พระพุทธเจ้ามา แสดงธรรมสามห้าสามหกก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
แล้วแล้วพระมหากัสสปะนี่อายุมากกว่าพระพุทธเจ้า
อากาสปะนี่ก็ ท่านอายุ ก็น่าจะ
เท่าพระพุทธเจ้าไหม
ก็น่าจะ สูสีกันนะนะ
ใกล้เคียงพระพุทธเจ้า
ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่ เพราะว่าเพราะว่าตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านก็ ประมาณแปดสิบเนี่ยเพราะว่าท่านอายุร้อยยี่สิบปีนะ
ก็เท่าพระอานนท์นะฮะ
อ่าอ่าพระนนท์นะ แต่ไม่มีองค์หนึ่งที่องค์อายุมากอะเพื่อ อนุรุทธะร้อยหกสิบปี องค์อื่นก็ นี่ก็เป็นชาวพุทธยุคใหม่ ของรัฐมหาราชตะที่เป็นดอกเตอร
อ๋อเป็นคนอินเดียใช่ไหม
คนอินเดียที่เป็น ที่ดรเอเมกาได้ดรเอเมกาที่เป็น นั่นนะครับที่พังปูนี่นากาปูมุมไบแถวเนี้ย มันมีชาวพุทธ ใหม่ เราก็ยังมี ยังมี ที่ รักษาเนื่องจากว่ามันมันไม่ค่อยมีพระเขาว่าโยม เป็นบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นที่ เออ เป็นบุญคันธกุฎีของพระเจ้ามีเจดีย์ เป็นยะสะเจดีย์ เมกสถุ
ส่วนเรื่องที่สอง